รู้หมือไร่มีสัตว์ชนิดหนึ่ง หน้าตาคล้ายหอย แต่ที่จริงเป็นญาติกับกุ้งและปู มันชื่อว่าเพรียง คือเปลือกแข็งที่ดูเหมือนเปลือกหอย ภายในคือร่างกายของสัตว์ขาปล้อง มันใช้ชีวิตติดแน่นอยู่กับที่ ไม่ย้ายถิ่น ไม่เดินทาง ไม่หนีภัย เพรียงกินอาหารโดยการกรองแพลงก์ตอนจากน้ำทะเล มันยื่นขาเล็กๆออกมากวาดน้ำ แล้วค่อยๆดูดซึมสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเข้าสู่ร่างกาย ทั้งหมดนี้ทำไปในขณะที่มันยังเกาะอยู่กับหิน กับเสาไม้ หรือแม้แต่หลังของสัตว์ทะเลตัวใหญ่ ได้แก่หอยบางชนิด ปลาที่กินสัตว์เปลือกแข็ง และแรงกระแทกจากทะเลที่รุนแรงเกินไป เพรียงมีวิธีสืบพันธุ์ที่น่าทึ่ง แม้จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่มันกลับมีอวัยวะเพศที่ยาวเป็นพิเศษ เพื่อส่งผ่านเซลล์สืบพันธุ์ไปยังเพรียงตัวอื่นที่อยู่ใกล้กัน กาวที่เพรียงใช้ยึดติดกับพื้นผิว เหนียวแน่นมาก แม้จะอยู่ใต้น้ำเค็มก็ไม่หลุด นักวิจัยกำลังศึกษาเพื่อประยุกต์ใช้ในการแพทย์ เช่นการติดแผลหรือการผ่าตัดในอนาคต ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลกอีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน